อหนึ <mm ่งไปครับข <mm ่าวดีครับการต่อสัญญากับตัวสังกัดอัปเดตใ้ฟังเลยครับเป็นยังไงบ้างก็กับทางช่องเจ็ดนะครับผมตอนนี้ก็เพิ่งจะต่อสัญญาครับต่อไปครับระหว่างกันตอนที่ต่อสัญญาพูดคุยอะไรกันเป็นยังไงบ้างคะครับก็เราอยู่กับผมอยู่กับช่องเจ็ดมา16ปีฮะตอนนี้ปีนี้เป็นปีที่16นะครับผมแล้วก yes> ็ค euh, ่อนข้างแบบเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะครับแล้วก็ค่อนข้างผูกพันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราก็รู้สึกว่า เรากับช่องเจ็ดก็ค่อนข้างแปบไปอยู่แล้วทั้งเรื่องการทํางานทั้งเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมาก็เลยแน่นอนอยู่แล้วครับเราตัดสินใจเซ็นสัญญาใช่ใช้เวลาไม่นานจะไม่นานครับไม่นานครับผมใช่ครับแล้วมีมีอะไรที่ปรับตัวอีกางน้คะต้องปรับตัวเหระครับก็ก็มีทักมีมีคุยกับทางทางช่องนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของผลงานนะครับผลงานต่อไปที่ที่จะได้เห็นกันก็อาจจะมีผลงานใหม่ๆที่ที่เรายังแบบ ยังไม่เคยได้รับเล่นบทต่างๆอะไรแบบนี้ฮะอาจจะมีให้เห็นกันบ้างครับรมผมก็ยังเช่นไม่ได้เหมือนกันต้องต้องต้องรอต้องต้องรอ,อ,อ,อดูอีกทีนึงครับส่วนตัวที่มีการรับบทประมาณในาดนการไชมละคส่วนตัวผมนะฮะส่วนตัวผมเอ่อ<ม>ก็คือคือเอาจริงๆเราก็เล่นมาเกือบทุกบทแล้วนะครับผมแต่ว่าที่มันที่มันหายไปนานๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นบทของแบบอะไรที่เป็น คอมเมดี้ด้วยแล้วก็แล้วก็เป็นโรแมนติกด้วยอะไรแบบนี้ครับใช่พักหลังเนี่ยจะเป็นดราม่าซะเยอะแล้วก็มีแอคชั่นเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนจะยกให้เป็นพระเอกลูกรักช่องเจ็ดอันนี้ติดไหมคะมีม <c oughs> ีมีหแบบซับ <c oughs> ครับก,ก็ขอบคุณครับ <c oughs> ขอบคุณนะครับผมแต่ว่า ช่องเจ็ดก็รักทุกคนแหละครับรักทุกคนแหละครับผมใช่ฮะก็เราเราอย่าแบบอย่าให้ใครมาเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยฮะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเราเราเป็นครอบครัวแล้วเราก็รักกันทุกคนอย่างนี้ดีกว่าครับสําหรับหลายๆคนก็อาจจะมีการเล่นเลยกันอยู่ตอนนี้พอพอทราบถูกใช่ไหมครับผมทักนี้ถ่ายละครไม่ได้เจอใครครับอาจจะอาจจะยังไม่ได้ทราบว่าว่าว่าแบบใครต่อใครไม่ต่อแล้วบ้างอะไรแบบนี้ เราก็แฮปปี้ดีเราเรายังแฮปปี<_<_<_<_้ดีครับแฮปปี้ดีครับแล้วก็กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะแสดงทุกคนเวลาเราเจอกันที่ช่องพี่ๆพนักงานทุกคนทุกคนก็แบบยังแฮปปี้ดีครับสัญญาต่อสัญญานี่กี่ปีนะคบพี่ผมต่อไปอีกสองปีครับใช่ครับผลงานเร็วๆนี้ค่ะที่จะได้ผลงานนะครับตอนนี้มี2เรื่องครับเรื่องพมพยศนะครับี้กับเรื่องเงากรมเทพครับถ่ายทําทั้ง2เรื่องเนี่ยน่าจะ ใกล้ใกล้ปิดกล้องเต็มที่แล้วครับจะได้ชมกันผมว่าน่าจะปีหน้าครับปีหน้าเลยปีหน้าน่าจะได้ดูกันที่นี่ะเขาแยกฝัดตอนนี้ก็มีวิกฤตละครช่องอะไรที่เราเห็นกันนะคะเรามองตรงนี้ยังไงบ้างครับออผมมองว่าผมมองมองเป็นความเข้าใจแล้วกันนะครับผมเพราะว่าคือมันมันมันทุกฝ่ายนะครับผมที่ที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ผมว่า เดี๋ยวอะไรอะไรมันลงตัวมากขึ้นมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวเวลาเนี่ยมันจะช่วยทําให้เรามองเห็นมากขึ้นครับว่าว่าเราจะไปในทิศทางไหนได้ได้มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวผมว่าหลังจากนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆค่อยๆไต่ระดับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับพี่พีเกมไม่โดนผลกระทบเกี่ยวกับการว่าจ้างอะไรนี้ถูกไหมครับก็มันมันก็คงมีบ้างครับก็คงมีบ้างครับแต่ว่าเราเราก็มองเป็นมองเป็นทางบวกว่าแบบโอเคมันไม่ใช่แค่เราแต่ว่ามันมันทุกทุกคน มันทุกทุกฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราเราน่าจะมาช่วยกันแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหาแล้วก็ต่อไปเราจะเราจะเดินไปในทางไหนให้มันมั่นคงได้มากที่สุดนี้มากกว่าสญาตครับคือผลกระทบที่ว่าอาจจะเป็นการงานน้อยลงหรือว่าในส่วนไหนเอ่อถ้าถามเรื่องของงานน้อยลงไหมผมว่าผมว่าอีเวนต์ต่างๆมันก็ค่อนข้างน้อยลงตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาที่เรา,ท,เราที่เราได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของทาง ทางละครหรือว่าหรือว่างานต่างๆที่เรายังถ่ายอยู่เราก็ยังมีเราเรา,เรายังมีต่อไปได้เรื่อยครับมีค่ญญาได้สนวนแล้วที่มิขอถตัวังไงหรือว่ามันแบบมีอาชีพที่สองไหมหรือผมเป็นสำรองอะไร้ยคะก็เราก็มองไว้เหมือนกันฮะมองไว้เหมือนกันครับว่าว่าอาจจะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่แบบเราสามารถทําได้หรือเปล่าอย่างอย่างตอนนี้ที่เขาใหญ่เนี่ยที่ผมทําอยู่ผมก็กําลังแบบโอเคนะ กำลังมองภาพกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับปีใหม่นี้อาจจะอาจจะเปิดโอเพนแล้วมิกเมาเทนเขาใหญ่อาจจะเปิดให้คนเข้าไปแต่กำลังดูอยู่ครับว่าเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้เรามีผักแล้วก็อาจจะแบบปลูกผักแล้วให้คนเข้ามาแล้วแบบตัดแบบสดๆเลยมันเข้ามาตัดผักที่มิกเมาเทนได้แล้วก็แบบโอเคเราก็เราก็มาดูกันว่าเราจะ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 คิดเป็นเรื่องของธุรกิจยังไงดีอะไรแบบนี้ครับใช่ครับตอนนี้สำหรับมิกเมเทนกี่เปอร์เซ็นต์เราขายที่ตอบจากเลย ถามว่าตอนนี้เปิดได้หรือยังก็เปิดได้แล้วนะฮะเปิดได้แล้วนะฮะผมว่าปีใหม่นี้อาจจะอาจจะเริ่มเริ่มชิมรางก่อนอาจจะลองเปิดปีใหม่ในใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะฮะเชิญที่เขาใหญ่นะครับอากาศเย็นสบายนะครับผมเชิญที่มีคอนเทนได้สุดท้ายเราจะเจอกับเมื่อกี่พิเศษบ้างครับี่ก็ตอนนี้ผมค่อนข้างทำไว้สวยพอสมควรครับมีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปมีดอกไม้มีผักกรอสารพิษให้แบบตัดกลับบ้านกันได้นะครับผมและบางทีก็อาจจะได้เจอผมด้วยมาถ่ายรูปกันครับ ส่วนขอบเจตในความคืบหน้าที่ขโมยจนขโมยสายไฟอะไร้วนะจนที่ขโมยอ๋อสายไฟตอนนี้เป็นยังไงคะครับจับได้หรือยังครับอย่ายังอย่างที่บอกครับตอนนี้ยังจับไม่ได้ครับผมแต่ว่าเราก็แก้ปัญหาโดยการเราก็ตั้งเสาใหม่แล้วก็โยงสายใหม่อันนี้ก็ติดสูงเลยครับถ้าใครจะขโมยก็อันตรายนิดนึงเราต้องระวังนิดหนึ่งใช่ครับแต่ว่าเรื่องการใต้ดินคือเราไม่ตอบทักแล้ว มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ของเรานะครับผมแต่ว่าโอเคเราขึ้นเสาดีกว่าปลอดภัยกว่าครับเรายังมีหวังไหมคะที่จะแบบจับคนร้ายได้ความหวังมีครับความหวังมีครับแต่ว่าก็ต้องเป็นใช่ต้องใช้เวลาด้วยแล้วก็เป็นเป็นกระบวนการของพี่มิจเจ้าที่ตำรวจที่เขาต้องแบบทํายังไงให้ให้ให้ทุกอย่างมันรัดกลุ่มนะครับเพ <c oughs> ราะว่าบางทีถ้าสมมติเราเราไปไปจับเข้ามาแต่ว่าหลักฐานเราไม่รัดกุมพอเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหลบออกไปได้้เรื่องนึงเรื่องสุดท้ายค่ะเพราะตอนนี้ก็จะมีการ สแกนเรื่องการรับงานเพราะอาจจะไปโดนตรงนั้นโดนตรงนี้ธุรกิจสีเทาว้างไม่ถูกต้องมากเราเคยแบบที่จะแบบถูกติดต่องานมาในทํานองนี้ไหมคะพี่มผมอาจจะโชคดีครับที่เรายังยังไม่ค่อยมีธุรกิจแบบแนวแนวนี้ติดต่อมาเราเท่าไหร่นะครับมผมแต่ว่าถ้ามีติดต่อมาเราก็ต้อง เราก็ต้องมีสแกนต้องมีสแกนแล้วก็ต้องต้องปรึกษาหลายหลายหลายส่วนครับอาจจะทั้งช่องด้วยหรืออะไรแบบนี้ครับมีวงนี้การอิงการมีลมาตรการยังไงบ้างในการเลือกรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกครับเราต้องปรึกษาหลายฝ่ายครับอาจจะเป็นปรึกษากับผู้จัดการกับทั้งช่องหรือว่าเราต้องหาข้อมูลต่างๆในการรับงานอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าว่าหลักๆแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหานะครับเราน่าจะแบบโอเคนะเราดูดูเคลียร์ให้ดีอะไรอย่างเงี้ย อย่างการรับงานครั้งหนึ่งเราต้องสแกนกี่ฝาถ้าเป็นในส่วนของอีเวนต์เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากมแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของโฆษณาเนี่ยอาจจะต้องแบบค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าเราต้องสแกนฝั่งเราด้วยแล้วก็โฆษณาหลายๆตัวเนี่ยเราก็ต้องดูทั้งช่องด้วยว่าเอะเหมาะสมกับเราหรือเปล่าภาพลักษณ์ของเราได้หรือเปล่าแล้วก็ภาพลักษณ์ของทั้งช่องเนี่ยมันสนับสนุนกันไป,ไปในทางที่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับเรื่องงานสแกนแล้วเรื่องหัวใจนะคะต้องสแกน<ม>เรื่องหัวใจเรื่องหัวใะไรคะเรื่องหัวใจหัวใจเรื่องเรื่องเรื่องหัวใจก็ก็ต้องก็มีสแกนบ้างครับมีสแกนบ้างครับสแกนมันมันกันอะไรกันสักทมันก็ได้ อันนี้ไม่ต้องปรึกษาช่องช่องทำไมไม่คือเราก็ก็มีก็มีมองมีน่ารักอยู่บ้างแหละครับเพรว่าเราแค่ยังไม่ได้ยังไม่ได้กดปุ่มส่งอะไรไปเท่านั้นเองทำไมวันอะไรทำไมไม่กดแสดงว่ามีคนคุยใช่ไหมครก็ยังยังไม่ได้คุยขนาดนั้นครับแต่ก็ถามว่ามีมีที่แบบน่ารักน่ารักไหมก็มีครับมีน่ารักน่ารักเป็นคนต้อมวงการ เนี่ยได้คำตอบใหม่แล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจะรอก่อนดีกว่ารอก่อนดีกว่าครับรอก่อนดีกว่ารอรอเราแบบรอเราชัวหรือว่าโอเคนะรู้สึกว่าเราอยากจะกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็บอกอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้มาชัดเจนในใจแล้วหรือแค่แบบว่าก็ส่งก็ส่งเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นครับผมเอาเป็นว่าค่อยดีกว่าครับเราตอนนี้ สามชิปอัพแล้วเราทําอะไรเราต้องค่อยๆครับค่อยๆดูค่อยๆคิดดีกว่าน่ผมขออุบไปก่อนใอ่ไหมเฮ้ยใช่ผมบอกคนนอกวงการแล้วคนในวงการทําไงอ่ะอ๋อมีหลายคนเหรอนเล่นอนเล่นนิคทรอยาหลอนเล่นสถานะตอนนี้ที่พวกที่จะใช้ว่าอะไรตอนนี้ก็ยังโสดนะบ้นับ้านถบ้านถั่วอาไปดีนะหลายคนตอนนี้มีทรยะยังโสดครับผมยังโสดแต่มีคนคุยใช่ไหมไม่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุย แต่ว่าก็มีมองๆอยู่บ้างยังรู้เลยว่าสเปคที่แบบน่ารักน่ารักนี่เป็นแบบไหนสเปคเหรอครับผมก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีสเปคตายตัวมากแล้วครับที่พี่มิบอกว่าคนน่ารักน่ารักก็คือชอบคนธรรมชาติธรรมชาติรักป่ารักเขารักเราเลยนะพี่รำต้องต้องเป็นอย่างนั้นด้วยใช่ครับต้องต้องเป็นรักป่ารักเขารักเราด้วยอันนี้เป็นไปยังเหมือนเดิมใช่ครับก็ยังเป็นในทางนั้นอยู่ใช่ครับคนคนตรงสเปคเยอะไหมคะ เป็นตัวสเปครักษณรัก่าถ้าผมตอบว่าเยอะมันจะดูดีเหรอก็อาจจะมีบ้างถูมมีบ้างครับมีบ้างครับมีน่ารักบ้างครับพาไปเจอพี่ยูพี่ที่นทางยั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 งยม่ได้ยดงลยั้ยัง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 ยัยัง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 ยัยังยังยงไังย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 ังมังยังยังยังอังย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 นงยังในงยังยังยัมยัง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 ยัะยังัยัยัย อย่าอย่ากดดันขนาดนั้นเลยครับอย่ากดดันขนาดเอาเอาเป็นว่าค่อยๆดีกว่าครับค่อยๆไปดีกว่าครับเอาเราจะก็เราก็ไม่กดดันตัวเองด้วยนะครับใช่ครับค่อยๆไปครับพร้อมว่าจะเห็นรูปคู่เลยนะคะใช่ไหมครับก็ถ้าเขาโอเคผมเปิดเลยโอเคผมก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับอ่าโอเคครับเขาเปิดไหมฮะโอเคบิ๊กโอเคเดี๋ยวจะให้จัดค่าย